พบกับพวกเราวันนี้นะ อาจารย์จะมาแนะนำเลขมงคลที่ควรมีในเบอร์โทรศัพท์ อาจารย์ขอแบ่งเป็น2ลักษณะได้ไหมลักษณะแรกเลขที่มันควรจะมีเพื่อเสริมทางด้านของธุรกิจการเงินการทองเพราะว่าดูเหมือนปัจจัยสี่ทั้งหลายนะอาจจะต้องใช้เงินใช้ทองแลกมาดังนั้นอันดับแรกพื้นฐานชีวิตในที่ดีใช่ไหมควรจะมีเลขที่เสริมเรื่องของการเงินการทองเป็นเบื้องต้นก่อน อันดับที่สองคือคนเนี่ยที่มีชีวิตอยู่เนี่ยก็ต้องการความสุขนอกจากเงินทองใช่ไหมล่ะดังนั้นเลขที่ควรมีในเบอร์โทรศัพท์ประเภทที่สองก็คือเลขที่เสริมนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยตรงถ้าอย่างนั้นบางคนก็อาจจะมีคำถามว่าอ้าวอาจารย์แล้วอย่างนี้มันมีเลขบางเลขหรือเปล่านะที่เสริมเลยทั้งเรื่องของเงินทองด้วยเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยมาเดี๋ยววันนี้อาจารย์แนะนำให้นะว่าเลขที่ควรมีในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยวันนี้มาเป็นตอนที่3แล้วนะใครที่ยังฟังไม่ทันย้อนกลับไปดูตอนที่1ตอนที่2ได้วันนี้อาจารย์แนะนำตอนที่3แล้วอันนี้อาจารย์จะว่าด้วยเลขคู่แรกคู่เลขเนี่ยก็คือเลขที่มี2ตัวเนาะจะอยู่ตัวใดอยู่ตัวหน้าอยู่ตัวหลังก็ได้อ่ะเลขนี้คือเลขที่อาจารย์พูดไว้ตอนต้นว่าทำให้มีทั้งอะไรนะความรักความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีทั้งโชคลาภเงินทองที่ดีมาดูกันว่าใครมีเลขนี้ในเบอร์โทรศัพท์บ้างมามีบ้างใครมีบ้างเลขนี้ใครมีในเบอร์โทรศัพท์บ้าง23หรือ32นะจะอันไหนอยู่ข้างหน้ามีค่าเท่ากันมีค่าเท่ากันมีค่าเท่ากัน23หรือ32เนี่ยมันเป็นเลขที่ต้องเขียนอย่างนี้นะคือ2กับ3อยู่ติดกันนะ2กับ3หรือ3กับ2อยู่ติดกันเนี่ยเมื่อมีแล้วเนี่ย1โชคลาภดีเวลาจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนี่ยถือว่าที่1เลยนะถือว่าเป็นเลขอันดับหนึ่งที่ทำให้เราอ่ะได้โชคได้ลาภถึงแม้จะไม่ได้ก้อนใหญ่ก้อนโตแต่ว่าได้แบบพอยิ้มออกพวกเราต้องเหมือนกับว่าต้องไปดูว่าเอ๊ะสำหรับตัวเราแล้วเนี่ยต้องได้โชคลาภเท่าไหร่ถึงจะยิ้มออกเนี่ยคือเลข23หรือ32คือเลขที่นำพาพวกเรานำพาเอาโชคลาภเอาเงินทองสมมตินะเราเป็นคนทำมาค้าขายแบบเนี้ยเป็นคนทำมาค้าขายเรารู้สึกว่าเวลาที่ขายของเหมือนกับคนอื่นน่ะแล้วทำไมลูกค้าถึงซื้อเราทั้งที่ของแบบประเภทชนิดราคาคุณภาพเหมือนกันเป๊ะยี่ห้อเดียวกันเป๊ะนะทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างแต่ทำไมซื้อเราเพราะว่าเลขเนี้ยมันไปอยู่ในเบอร์โทรศัพท์เรามันทำให้มันได้โชคได้ลาภอ่ะแล้วมันออกฤทธิ์ทางด้านเสน่ห์ด้วยนะ คือคนที่ใช้เลขนี้โดยเฉพาะสมมติเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเงี้ยนะ คนจะมาอุดหนุน มาซื้อมาขายมา เหมือนกับมา แทบจะมาลุมมาตุ้มเลยอะเพราะความมีเสน่ห์ชอบใจในพ่อค้าแม่ค้าด้วย คือพูดง่ายๆเวลาได้เงิน พวกเรา มันได้จากการเสี่ยงโชคหนึ่งละ มันได้จากการทำธุรกิจเจรจาค้าขายโดยอาศัยเสน่ห์ของพ่อค้าแม่ค้า ดังนั้นถามว่าเลข23หรือ32เนี่ย มันสามารถที่จะ เอาไปทำธุรกิจการงานการเงินได้ไหมได้เอาไปเสี่ยงโชคได้ไหมได้ สมมุตินะใครที่เป็นคนโสด ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าโอ้จะต้องแต่งงานแต่อยากมีเสน่ห์แรง ในจังหวะชีวิตนะตอนต้นน่ะ ที่ชีวิตมันจำเป็นจะต้อง มี เสน่ห์ เพื่อดึงดูดนะให้คนเนี่ย ที่เป็นคนที่เป็นเป้าหมายกันแล้วกัน เข้ามาให้เราเลือกก่อนที่จะตัดสินใจว่าอันนี้คือคนที่ต้องแต่งงานมันก็ต้องมี ความเขาเรียกนะมีออร่า มีความโดดเด่นมากพอที่คนจะรู้สึกว่า อยากจะเข้ามาพบเจอพูดคุยเพราะว่า ในเบื้องต้นใช่ไหม ก่อนที่คนจะตกลงปรงใจมีความรักความสัมพันธ์กันเนี่ยเขาต้องรู้สึกว่ามีเสน่ห์มากพอดึงดูดมากพอที่จะเข้ามาทำความรู้จักก่อนนี่คือเลขที่ทำให้เกิดความรู้สึกแบบนั้น นี่คือเลขทำให้เกิดแบบนั้นก็คือมันรู้สึกว่าคนที่มีเสน่ห์จังเลย พอเข้ามาหาแล้วอ่ะมันก็เป็นเรื่องของการเจรจาพูดคุยบุคลิกลักษณะท่าทาง แต่อย่าลืมนะ เลขนี้ได้เงินได้ทองแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยส่วนได้ถึงขั้นที่ว่าแล้วมีเสน่ห์ถึงขั้นที่ว่าต้องแต่งงานเลยหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง อีกเลขหนึ่งตอนนี้อาจารย์ขอพูดถึงเลขของ การที่ มีไว้แล้วเนี่ยมันเสริมเรื่องของธุรกิจการงานได้ไหม ได้ไหม เพราะว่า เลขนี้ไม่ใช่เลขเสน่ห์แบบ คนเห็นแล้วอยากเป็นแฟนแต่เป็นเลขเสน่ห์ที่คนเห็นแล้วอยาก จะ เข้ามาหามาร่วมงานด้วยถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะถ้าเรามีเลขนี้ในเบอร์โทรศัพท์นะ ก็จะรู้สึกว่า เด็กคนนี้มันเข้าท่าเข้าทางอยากสนับสนุนอยากอุดหนุนอ่ะเป็นเลขที่ผู้ใหญ่รักลูกค้ารักนะคนสูงวัยชอบแล้วก็ เจ้าที่เจ้าทางก็เอื้ออำนวยอวยพรดีเวลาจะร่วมธุรกิจการงานใดๆกับใครนะถ้ามีเลขนี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะเขาจะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันอุดหนุนอยากจะมาร่วมทีมด้วยมาเป็นลูกพี่มาเป็นลูกน้องมาเป็นเพื่อนพี่น้อง แล้วมันค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นอย่างอื่นแต่ถ้าสมมติเรามุ่งเน้นว่าอาจารย์เลขเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ในเรื่องของการสร้างธุรกิจของตัวเองดี ถ้าเราใช้ในเรื่องของการรับนะ ตำแหน่งเป็น ข้าราชการเป็นคนต้องกินตำแหน่งดีถ้าเราเป็นคนที่จะต้องทำงานเอกชนก็ได้แล้วมุ่งเน้นนะจะขึ้นไปในตำแหน่งสูงๆใหญ่ๆดี ถ้าหากจะเข้าหานะคุณพ่อคุณแม่ของคนรักให้เขารักเราดีนี่แหละคือเลขที่ควรมีในเบอร์โทรศัพท์ เป็นแบบที่เข้าหาคนที่อยู่ในกลุ่มลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่เราจะต้องอาศัยความ น่าเชื่อถือของเราเขาก็จะรู้สึกดีกับเราในฐานะที่เราเป็นผู้น้อยในฐานะที่เราเป็น พ่อค้าแม่ค้าที่จะต้องขายของให้คนที่เป็นลูกค้าแล้วนะเน้นนะว่าถ้าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วจะเข้าหาลูกค้ารายใหญ่ต้องขีดเส้นใต้คำว่า ลูกค้ารายใหญ่ ลูกค้าแบบขายส่งเลยพวกนี้เนี่ยคือเลขที่ดีและควรมีในเบอร์โทรศัพท์อันนี้เนี่ยคือเลขที่ อาจารย์เนี่ย ตั้งใจคาดหวังว่าให้พวกเราเนี่ยสมควรนะที่จะมีในเบอร์โทรศัพท์ได้ทีนี้ บางคนเนี่ยนะ มองว่าอาจารย์แล้ว ถ้าเกิดในเบอร์โทรศัพท์เรามีเลขพวกนี้แล้วเนี่ยก็พอแล้วใช่ไหม หรือเรา ได้รู้ว่าเลขนี้เราก็วิ่งไปหาเบอร์เองเงี้ยมันจะได้หรือเปล่าอาจารย์ต้องบอกก่อนว่าตามตรงว่าเลขเบอร์โทรศัพท์มีทั้งหมด10เบอร์นะเฉพาะเลข0ตัวหน้าตัวเดียวที่เราถูกบังคับให้ใช้เป็นเพียงตัวแทนคลื่นสัญญาณไม่มีความหมายแต่ตั้งแต่ตำแหน่งที่2ไปจนถึงตำแหน่งสุดท้ายซึ่งเรามีสิทธิ์เลือกแล้วเราไปเลือกมันเนี่ยย่อมมีผลหมดเลยบางคนบอกจะพิจารณาแค่ตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้แต่เรานึกถึงเหตุผลให้ดีว่าถ้าเราเป็นคนที่เลือกได้ มันเท่ากับว่ามันเป็นดวงที่เราเลือกและตั้งใจที่จะเอามาไว้กับตัวดังนั้นสรุปง่ายๆคำเดียวนะ อาจารย์เลือกให้ดีกว่า เพื่อความชัวร์เอาดวงของเรามาเอาอาชีพของเรามาเอาวันเกิดของเรามาแล้วบอกว่าเราเนี่ยเกิดวันนี้อาชีพนี้ความต้องการในชีวิตของเราเป็นอย่างนี้ อาจารย์จะเลือกให้ทุกเลขทุกตัว ที่ในเบอร์โทรศัพท์นั้นน่ะที่อาจารย์จะหาให้เนี่ย อาจารย์คัดเลือกเบอร์มานับพันๆเบอร์นะเพื่อจะ หาเบอร์ที่ดีที่สุดให้กับตัวเราอาชีพเราและวันเกิดเราโดยตรงดังนั้นใครที่อยากให้อาจารย์เนี่ย ค้นหาเบอร์ประจำตัวของเราเนี่ยนะ ติดต่อมาในข้อความส่วนตัวนะจะ add ไลน์จะอะไรก็ได้อาจารย์จะให้คำปรึกษาเราว่าเดิมเบอร์ที่เราใช้จะส่งผลอย่างไร นะเราจะอยากจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้แต่ว่าที่แน่เราได้รู้ละว่าเบอร์ที่เราใช้อยู่มีผลยังไง2ถ้าอยากจะเปลี่ยนนะอาจารย์จะหาเบอร์ที่เหมาะสมกับดวงชะตาเหมาะสมกับฐานะของอาชีพของเราอ่ะเพราะ อาชีพคนกลางคืนกับอาชีพคนกลางวัน เลขก็ต่างกัน อาชีพของคนที่ทำงาน เงียบๆกับคนที่ต้องทำงานพบเจอผู้คนเลขก็ต่างกัน อาชีพของคนที่ทำธุรกิจอุตสาหกรรมใหญ่ กับธุรกิจของ การทำแบบหัตถกรรมทำมือเล็กๆก็ต่างกัน ความต้องการของคนที่อยากจะ ไปยิ่งใหญ่กับความต้องการของคนที่จะ สุขสบายเรียบง่ายเลขก็ต่างกันดังนั้นแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่ว่าไปรู้ว่าเลขอันนู้นดีอันนี้ดีแล้วก็ไปหาใช้เองดังนั้นอาจารย์จะหาให้ทุกคนที่เหมาะสมกับดวงของเรามาก